นี่ทุกคนใช้ได้ครับทุกคน เยอะพอสมควรครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับทุกคนตัวมันนะ นี่ครับ โอ้ลูกอันนี้ใบนี้อยู่สี่ตัวเลยครับทุกคน นี่ครับทุกคน หนึ่งตัวครับ นี่นะครับนี่ครับ สวัสดีครับทุกคนนี่ครับวันนี้ผมมาอยู่ริมคลองนะครับมาหาหลุนครับหนอนหลุนนะครับ ไปครับทุกคนครับมาหาดูครับมีตัวนะครับ ไม่ได้หามาหลายปีแล้วครับเป็นประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับ นี่ครับมันปกติมันอยู่บนต้นตุมหรือนี่ต้นไหนต้นไหนเหรอก็ ต้นปอนะครับตอนนี้อยู่ต้นปอนะครับคุณครับนี่ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูตัว มีเยอะพอสมควรครับมดแดงนะครับเยอะนี่ครับทุกคน หลุนครับ โอ้โหครับบ้านผมเรียกหนอนหลุนหนอนหลุนนะครับนี่ครับมาครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเอามาทั้งใบนะครับเดี๋ยวค่อยไปปลิดนะครับถ้าปลิดเลยมันช้าครับมดเลยครับ มดเข้ารังผิดเยอะครับ โอ้โหครับทุกคนครับนี่ครับอีกตัวครับทุกคน เยอะพอสมควรครับทุกคนครับนี่ครับอีกหนึ่งตัวครับ โอ้โหครับ มดก็กัดไม่ได้เยอะเลยครับนี่ครับทุกคนอีกหนึ่งตัว มันจะห่ออยู่ในใบไม้ครับนี่ครับทุกคน มันเป็นเป็นตัวเป็นดักแด้มาแล้วนะครับมันยังไม่ ไม่เป็นหนอนนะครับบางที่มันยังเป็นหนอนนะครับแต่ที่นี่ไม่เป็นหนอนนะครับทุกคนครับนี่ครับ เยอะพอสมควรครับนี่ครับทุกคน นี่อีกตัวครับ โอ้โหนี่ครับทุกคน นี่ครับตอนนี้ก็ได้พอสมควรแล้วนะครับ แต่จะเอาอีกครับไม่ยอมครับ มดครับทุกคนมดแดงโคตรเยอะเลยครับ มืดมืดมาด้วยครับ แต่ผมไม่สนครับ โอ้โหครับลมก็มาครับน่าจะพาฝนมาด้วยครับสงสัย โอ้โหครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับทุกคน น้องๆจากลูกต้อนะครับความอร่อยของมัน กิโลละหลายบาทอยู่เหมือนนะครับ เคยเห็นเขาขายแต่ผมไม่เคยขาย นี่ครับทุกคน นี่ครับอีกตัวครับ นี่อีกตัวครับทุกคน มันห่ออยู่ในใบไม้นะครับ เราจะตัดต้นไม้ลงมาครับผมโอ้ยเลือกตัดต้นเล็กๆนะครับไม่ได้ตัดต้นใหญ่ๆ นี่ครับทุกคน โอ้โหมดแดงก็เยอะครับ ไม่ต้องถามนะครับเรื่องมดแดงนี่ครับทุกคนอีกตัวครับนี่ครับมันห่ออยู่ในใบไม้นะเราจะเอาไปทั้งใบไม้เดี๋ยวค่อยไปแกะนะครับแกะตอนนี้แกะไม่ไหวครับ มดครับ มดแดงครับ ตอนนี้ผมหาเป็นต้นปออยู่นะครับ ห้ากองเหรอ นี่ครับทุกคนอีกตัวครับ ตอนนี้ปูดำน้ำหมดนะครับต้องหาหนอนหลุนแทน โอ้โหแต่มดนี่กัด โอ้โหตัวครับ ใช้ได้นะครับทุกคนเยอะครับปีนี้ลงเยอะผมไม่ได้กินมาประมาณเป็นเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับ โอ้โหครับทุกคนครับนี่ครับ มันเป็นดักแด้นะครับแต่พอโตมามันเป็นตัวอะไรผมก็ไม่เคยเห็น นี่ครับทุกคน ใช้ได้เลยครับทุกคน พอได้หาครับ กิโลละหลายบาทอยู่นะครับ หลายร้อยครับ ผมเห็นเขาขายอยู่นะครับ นี่ครับทุกคนเห็นหนึ่งตัวครับ โอ้โหมันแดงกัดนี่ไม่ได้ ไม่ได้เยอะแล้วครับไปใต้ไม่ได้เยอะ ครับทุกคนหนึ่งตัวครับ มันหอยนะครับเราเอาต้องใบไม้นะครับเดี๋ยวค่อยไปแกะนะครับเดี๋ยวตอนแกะใช้ดูอีกทีนะครับ ทุกคนใช้ได้ครับทุกคนเยอะครับ ไม่ได้เอาไปขายนะครับเอาไปกินนะครับ ของแบบนี้ถ้าขายนี่เสียดายแย่ครับ นานทีไม่รู้กี่ปีจะได้ มีโอกาส หาสักครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะ โอ้โหมันมดมากครับผมเดี๋ยวผมจะควันตัดท่อนตัดครึ่ง แล้วก็จะ ลากไป หาฝั่งนู้นดีกว่า เดี๋ยวผมจะตัดกิ่งมันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอาพวกนี้ก่อน นี่ทุกคนใช้ได้ครับทุกคน เยอะพอสมควรครับ ครับหนึ่งตัว เดี๋ยวผมจะตัดกิ่งมันออกก่อน มันเกะกะครับ เดี๋ยวผมจะหาที่กิ่งมันก่อน นี่ครับทุกคน นี่ครับทุกคนตัวมันนะ นี่ครับ เดี๋ยวผมค่อยไปแกะนะครับผมจะเอาทั้งใบก่อนไม่นั้นมันอุ้ย โอ้โหลูกอันนี้ใบนี้อยู่สี่ตัวเลยครับทุกคน สี่ตัวเลยมากู ใบเดียว สดเลย โอ้โหมัดคันก็มัดไม่คันมัดแดงก็กัดหูครับ นี่ทุกคน ไข่มดแดงมันกองเลยครับ แต่ผมไม่เอานะครับผมจะเอาหลุนนี่ทุกคนมันหลุนมาสองตัวครับ นี่ครับ เดี๋ยวครับ ผมมันก็กัดหัวครับมั่วไปแล้วครับ ผมจะเลือกตัดกิ่งก่อนนะครับตัดกิ่งเล็กๆเข้ามาหาก่อน เสียดายตอนนี้นะ มดแดงกันจะได้ เออ โอ้โหครับ เดี๋ยวหนึ่งตัวครับใส่เลยครับ นี่ครับ ใบ ใบนี้น่าจะอยู่หลายตัวครับโอ้โหครับ ผมจะลากขึ้นไปหาข้างบนนะครับ ลากดูหมดไม่ไหวครับ กัดคันมาแล้วครับ นี่ครับทุกคน โอ้โหครับเดี๋ยว ขอปัดมัดก่อนครับ โอ้โหครับ โอ้โหครับ นี่ครับทุกคน หนึ่งตัวครับ นี่นะครับนี่ครับ นี่อีกหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวต้องแกะผมใช้ดูอีกทีนะครับ นี่รังมดแดงครับ โอ้โหครับนี่อีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้น่าจะเป็นหนอนอยู่ครับตัวนี้เป็นหนอนอยู่ครับ ไม่เอาครับ นี่ทุกคน นี่ครับ ไม่ได้นี่กัดไม่ได้ กระดุกกระดิกเลยนะครับ นั่นยังกินไง นู่นู่คือเอามาลาตั้งไว้
นี่ก็
นู่นี่ยังไง
เนี่ย
นู่นู่ควายนู่นู่คือร้องมากรูนู่
นั่นน่ะ
เออ นี่ทุกคน นี่ครับ ตัวเป็นๆครับ นี่ครับ นี่ครับอีกหนึ่งตัวครับ โอ้ครับมัดนี่กัด มันได้กระดุกกระดิกเลยครับ นี่ครับทุกคน เอาไหนนะ นี่ครับหนึ่งตัวครับ นี่ครับอีกตัวครับ นี่ครับตรงนี้อีกตัวครับ นี่ตัวครับโอ้โหครับมัดแดงก็กัด โอ้โหนี่ครับทุกคน อีกหนึ่งตัวครับ ตัวครับ นี่ตัวครับ นี่ตัวครับ เยอะพอสมควรครับทุกคน นี่ตัวครับโอ้ตัวนี้ไม่อยู่เลยครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ไม่อยู่แล้วครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่ง อืมตัวนี้ไม่มีตัวแล้ว ครับ นี่ครับอีกตัว นี่ตัวครับ มดแดงเยอะครับ กัดเสพมาแล้วครับ หมดครับ เดี๋ยวไปหา ต้นใหม่ต่อครับ นี่ครับทุกคน มีตัวครับ นั่น มันลงต้นปอนะครับทุกคน นี่ครับทุกคน หนึ่งตัวครับ มัดเต็มหัวแล้วครับตอนนี้ นี่ครับทุกคน นี่ครับ นี่ครับทุกคน นี่ทุกคน ตอนนี้ก็ลงนะครับ เราต้องพาไปบ่มไว้สักคืนก่อนนะครับแล้วค่อยกิน ให้มันขี้ก่อน ให้มันถ่ายสักคืนหนึ่ง เดี๋ยวลงไปด้วยนี่โอ้
เดี๋ยวลงไปด้วยนี่โอ้
โอ้ของดี พบชุนนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะหาต่อนะครับแล้วเดี๋ยวจะให้ไปดูกันตอนตอนแกะนะครับเดี๋ยวไปดูกันตอนแกะที่บ้านครับ นี่นะครับทุกคน ตอนนี้แกะเสร็จแล้วครับ นี่ครับแต่ตอนนี้ครับไม่เยอะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ